สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูต้นที่ ต้นยางพาราที่สูงที่สุดในไร่สี่เดือนนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ถ้าเกิดว่าเทียบกับผมร้อยหกสิบก็ หกสิบกว่าหกสิบเจ็ดนี่ก็ น่าจะเท่ากันแล้ว <laughs> แต่ ลูกพี่ลูกพี่ดูเพื่อนๆด้วย นะครับผม ลูกพี่ดูเพื่อนๆด้วย เพื่อนๆยังไม่ไปไหนเลยลูกพี่ โอ้โห นี่นะครับ สูสิโตไปสาย ดูเพื่อนด้วยนะครับ เพื่อนยังไม่ไปไหนเลย นะครับผม สูงมากต้นนี้ พันธุ์นี้สองห้าหนึ่งนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นพันธุ์กลายมาหรือเปล่า มันเป็นพันธุ์อื่นที่ผสมมาหรือเปล่านะครับ เพราะต้นมันสูงมากนะครับผม ตรงนี้สูงประมาณร้อยเจ็ดสิบไอ้ร้อยหกสิบเจ็ดร้อยหกสิบแปดแล้วตอนนี้ นะครับผม ดูแต่เทียบกับดู เพื่อนๆรุ่นเดียวกัน นะครับ ก็ยังไม่ไปไหน นะครับผมก็ประมาณเดียวกันครับ ประมาณต้นประมาณเมตรหนึ่ง นะครับ ต้นประมาณเมตรหนึ่งหัวเข่าบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ แต่ พี่ข้างหลังนี่สูงมากนะครับผม แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นสองห้าหนึ่งหรือเปล่านะครับผม บ๊ายบายไปแล้ว